This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสี สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ ณัฐรังสีนะครับ รายการที่จะมีสาระดีๆ เกี่ยวเรื่องการจัดการการบริหารธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคนเกี่ยวกับเรื่องระบบนะครับ ที่เจ้าของกิจการที่หัวหน้างานจะต้องฟังเลยนะครับ ก็วันนี้มาถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆครับ สูตรลับธุรกิจจัดการปัญหาแบบไม่ต้องลุ้นครับ โอเค จัดการปัญหายังไง เราจะมีกระบวนการยังไง เราจะมีวิธีการอย่างไร ในการจัดการปัญหาแบบไม่ต้องลุ้นครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่สั้นๆนะครับ กระชับกระชับนะครับ แล้วก็ไม่ยาวสามารถที่จะเอาสูตรลับตรงนี้ไปใช้ในการจัดการปัญหาทำไมผมถึงอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าวันนี้การทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนคนที่ทำธุรกิจเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะต้องมีเทคนิคหรือมีกระบวนการในการจัดการปัญหา แต่เราเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมนักธุรกิจเก่งๆ คนที่ทำธุรกิจเก่งๆนี่เขามีการจัดการปัญหาได้รวดเร็วฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเอ๊ะเขามีหลักการคิดยังไง แต่ทำไมบางคนโอ้โห เวลาเจอปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นมา เรารู้สึกว่าเราตื้อเหลือเกิน เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำยังไง สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือจริงๆแล้วคนที่นักธุรกิจเก่งๆเนี่ยเขาไม่ได้เก่งกว่าเรานักหนาหรอกครับ เพียงแต่ว่าเขารู้ขั้นตอนเขามีกระบวนการในการจัดการปัญหาเป็น step เป็นขั้นตอนเลย เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เราเลยมาคุยแล้วก็มาแกะผมมาแกะดูว่าแล้วคนที่เป็นนักธุรกิจเก่งๆเขามีวิธีการมีหลักการคิดเป็น step มีขั้นตอนยังไง เวลาเขาเจอปัญหาขึ้นมา pop up ขึ้นมาหนึ่งปัญหาเนี่ยเขามีจัดการไง ซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะ มันมีประโยชน์ทั้งคนที่เป็นเจ้าของกิจการ มันมีประโยชน์ทั้งสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าทีม เพราะว่าวันนี้แน่นอนคนที่เป็นหัวหน้าทีมก็ต้องเข้าไปช่วย บริษัทในการจัดการปัญหาต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็น step เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาคุยกันเลยว่า เรามี step ยังไง step แรกที่เขาบอกว่า ผมชอบคำคำนี้มาก เขาเรียกว่า ideal method ideal method I D E A L ideal แปลว่าอุดมคติ <laughs> มันดูเหมือนจะแบบเพ้อฝันเพ้อฟุ้งเฟ้อไปนิดสักนิดหนึ่งใช้คำว่าฟุ้งเฟ้อไม่ได้เพ้อฝันดีกว่า เป็น method แต่ผมชอบคำว่า method คือกระบวนการ เพราะว่าทำไมผมชอบ method เนาะเพราะว่าผมเองเป็นเด็กวิศวะ เด็กวิศวะเนี่ยก็จะชอบอะไรที่มันเป็น step เป็นขั้นตอนใส่ input เข้าไปแล้วออกมาเป็น output อย่างเงี้ยเราจะชอบว่ามันเป็น step มันเป็นขั้นตอน ซึ่งจริงๆแล้วการจัดการปัญหา มันก็มี step มีขั้นตอนเหมือนกันอ่ะเราไปดูขั้นตอนแรกกัน ขั้นตอนแรก ideal เราย่อมาจากตัว I ตัวแรกก่อน ตัว I เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เวลาจะจัดการปัญหา สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ identify identify คืออะไร identify คือการแยกแยะปัญหาออกมา ปัญหาเนี่ยมันจะมีเยอะมากๆ เวลาที่มันเกิดปัญหาใหญ่ๆหนึ่งปัญหาเนี่ยมันจะสามารถแยกย่อยออกมาได้ว่าปัญหานั้นน่ะมันมีปัญหาที่ก่อเกิดจากปัญหาเล็กๆ ย่อยๆเนี่ยออกมาจากปัญหาอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างเช่นบอกว่าช่วงนี้ขายไม่ดีเศรษฐกิจแย่ ภาพเราพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพใหญ่ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือ เอ๊ะ มันขายไม่ดี ยอดขายเราตก ยอดขายเราน้อยเนี่ย เราต้องแยกแยะออกมาว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรกันแน่ อย่างผมเองเวลาเข้าไป coaching ผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการเนี่ยเขาบอกโค้ชปีนี้ขายไม่ดีเลย ผมก็จะชอบกลับมาถามว่า เอ๊ะ ขายไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ มันเข้าสู่กระบวนการในการแยกแยะปัญหา เอ๊ะ lead ไม่เข้าเหรอ lead ไม่เข้าหมายถึงว่าเราทำการตลาดไปแล้วแล้วลูกค้าไม่เข้ามาหาเราไหมเออเขาบอกว่า lead เข้าพี่นัน เอ๊ะ lead เข้า แต่ทำไมขายไม่ได้ อ๋อ ปิดการขายไม่ได้ ปิดการขายไม่ได้ เราก็ไปแก้ปัญหาทางปิดการขาย แต่บางคนบอก เออ พี่นันปิดการขายก็ได้นะ แต่กำลังซื้อลูกค้าช่วงนี้ไม่มีอ่ะเราก็ได้ไปนั่งแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง identify ออกมาก่อนว่าปัญหาหรือว่า root cause ของปัญหาต่างๆเนี่ยมันมาจากซอสไหน มันมาจากต้นกำเนิดตรงไหน นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไป identify มันออกมาเนาะ step ที่ 2 คือ define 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 คืออะไรตัว D define คือความชัดเจน คือความชัดเจน D E F I N E define คือความชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาบอกคือ แน่นอนปัญหามันมีมาจากหลายๆซอสหลาย ๆ ต้นกำเนิด แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง define ปัญหาที่มาจากแต่ละซอสเนี่ยว่ามันมีผลกระทบยังไง มันมีอะไรที่กระทบกับองค์กรมากหรือน้อยขนาดไหน หลาย ๆ ครั้งพอเรามีเวลาจำกัดเนี่ยทำไมผมต้อง define ทำให้มันเกิดเคลียร์เกิดความชัดเจนตรงนั้นออกมา เพราะว่าวันนี้เราคงไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาทุกๆปัญหาในเวลาเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือ เวลาเราแยกแยะปัญหาออกมาเนี่ยมันจะอยู่ในหัวสมองของเรา แต่คำว่า define คือทำออกมาให้มันเกิดความชัดเจน เขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะ เขียนออกมาบนกระดานให้เห็น เราจะได้เห็นว่า ปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยปัญหาไหนอ่ะมันสร้างผลกระทบใหญ่หลวงกับองค์กร ปัญหาไหน มันผลกระทบน้อย หลายคนรู้สึกว่าการเขียนขึ้นมาการ visible การเห็นชัดขึ้นมาเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้น ผมบอกว่าช่วยได้เยอะมากๆครับ เพราะว่าเราจะตัดพลังงานของสมองเราไปในการใช้ในการจำในการคิดในหัวสมองเนี่ย แต่กับการที่เอามาใส่ในกระดาษ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าเวลาที่เราอยากจะจัดการปัญหาอะไร หรือเราอยากจะแก้ปัญหาอะไร สิ่งที่เราทำออกมาแล้วได้ดีอย่างหนึ่งก็คือเขียนลงมาในกระดาษ เขียนลงมาในกระดาษ เราไม่ต้องใช้พลังงานของสมองในการจดจำแล้ว เพราะเราจะเห็นเราจะใช้ตาเราในการมองเห็นว่ามันมี step อะไรมันมีปัญหาอะไรอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะ ให้ define มันออกมาทำให้มันเกิดความชัดเจนนะครับ ตัวที่ 3 ครับ step ที่ 3 ตัว E นะครับ คำว่า explore explore คือสร้างหรือกำหนดกรอบสำรวจดูว่ามันมีกลยุทธ์อะไร มันมีทางเลือกตรงไหน ในการที่จะจัดการปัญหาตรงนั้นบ้าง โอเค สมมุติมีปัญหาขึ้นมา 1 ปัญหา เรา identify แล้วแหละ เรา define เราเขียนออกมาแล้วแหละ แล้วสิ่งที่ step ถัดไปคือ เอ๊ะแล้วมันมีกลยุทธ์หรือมันมีวิธีการอะไรในการแก้ปัญหาตรงนั้นบ้าง ยอดขายสมมติเมื่อกี้บอกยอดขายตกลงมา ลูกค้าไม่มีกำลังซื้อ เอ๊ะ แล้วตอนนี้ เราจะทำยังไง เราจะลด sizing ของ product เราลงไหม เพื่อให้เขาสามารถที่จะจับต้องได้ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่ง หรือว่าเขาอะ คิดว่าของตรงนี้มันเป็นของไม่จำเป็นในสภาวะตรงนี้แล้ว เราอาจจะต้องเปลี่ยน product ใหม่ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะ เพราะเราเองจะต้องไปวางกลยุทธ์ต่างๆ ให้มัน match กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เราวิเคราะห์ เราลองสังเกตดูนะว่า ตรงเนี้ยมันเป็น step มันเป็นขั้นตอนอ่ะเหมือนอย่างผมบอกคือคนที่เป็นวิศวะเขาจะชอบคิดเป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่าถ้าวันเนี้ย เราไม่ทำ identify เราไม่ define มาเราจะ explore ตรงนี้ยากมากๆ เราจะมานั่งนึกว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะ แล้วมันจะทำยังไง แต่ว่าถ้า ทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองไปทำดูครับ ลองเขียนออกมาเป็น step อย่างที่ผมบอก มันจะเริ่ม pop up ทางความคิดขึ้นมาครับ มันจะเริ่ม pop up ทางความคิดขึ้นมา แล้วสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ อย่าคิดเองคนเดียว อย่าคิดเองคนเดียวทำการ brainstorm brainstorm ใครมีเพื่อนก็ถามเพื่อน ใครมีทีมก็ถามทีม ใครมีคุณพ่อคุณแม่ก็ถามคุณพ่อคุณแม่ ใครมีลูกบางครั้งผมยังถามลูกผมเลย เอ้ยอันดารู้สึกยังไง คิดยังไง อะไรอย่างเงี้ย เพราะวันนี้สิ่งที่เราเอง เราจะได้ฟังจากทางเลือกในหลาย ๆ ทางในหลาย ๆ ทาง เราจะ explore ดังนี้ explore เหมือนคล้าย ๆ การระเบิดหรือการ หลุดออกจากนอกกรอบทางความคิดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรายิ่งมีความคิดที่มีความหลากหลายมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะมี โอกาสในการจัดการปัญหาในการแก้ปัญหาได้ค่อนข้างจะดี คนที่เป็นนักธุรกิจเก่งๆ เขาก็จะไปถามคนที่เป็นผู้รู้ ถาม mentor เขาถามกูรูเขาเป็นเรื่องปกตินะผมว่าการที่เราไม่รู้แล้วเราก็ถามคนอื่น เป็นเรื่องปกติอะ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้แต่เราไม่ถามสิ เออไอเนี้ยผมว่ามันผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืม explore นะครับ step ที่ 4 ครับ เขาพูดถึงเรื่องคำว่า action action หมายถึงอะไร สิ่งที่เราจะต้องทำในกระบวนการใน step ที่ 4 คือ เราจะไม่ action ทุก strategy เราจะไม่ action เลือกทุกกลยุทธ์ แต่สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าเราต้องเลือกกลยุทธ์หรือว่าวิธีการที่เราคิดว่า มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาหรือจะจัดการปัญหาตรงนั้นให้สำเร็จ เลือกขึ้นมาเป็นระดับเบอร์หนึ่งก่อน แล้วก็เลือกทำในเรื่องแรกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาบอกคือ เราจะต้องเลือกสิ่งที่คาดหวังว่า เราจะทำตรงนั้นแล้วปัญหานั้นจะหายไปเป็น top top เบอร์หนึ่งขึ้นมาทำก่อน เขาจะไม่ทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการ action เนี่ยสำคัญ แต่หลายคนตกม้าตาย เพราะว่าในสภาวะวิกฤตอย่างนี้ ฉันจะรู้สึกว่าไอ้นี่ฉันก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำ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 ทุกเรื่องทำทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในมุมมองของผมนะครับ ก็คือการที่เราทำทุกๆอย่าง แต่เราไม่ใส่ความทุ่มเทลงไปทำให้มันสุดอะ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่วันนี้เราประกอบรถ ประกอบทุกอย่างมารถ Lamborghini รถดีมากเลย ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ล้อเข้าไปล้อหลังคู่หลังใส่ปึ้ง ใส่ล้อคู่หน้าไอ้ใส่ล้อหน้าไปปึ้งล้อด้านซ้าย แต่ไม่ยอมใส่ล้อด้านขวา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ต่อให้วันนี้กลยุทธ์หรือวิธีการมันจะดีแบบเลิศเลอ perfect ขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้ามันไม่สมบูรณ์อะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็วิ่งไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ การที่เราเองลงมือทำเราต้องทำให้มันสุดทีละเรื่องทีละอย่าง ให้เราเลือกโฟกัสทีละอย่างครับอย่าทำทุกเรื่องเพราะการทำทุกเรื่องไม่ดีแน่ๆแต่เรา ให้เปลี่ยนเรื่อง ไปตามสถานการณ์แต่ว่าเลือกเรื่องที่ดีที่สุดนะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าเอ้ยพี่นันบางครั้งมันก็เลือกยากเหมือนกันผมเข้าใจครับผมเข้าใจเลยว่ามันเลือกยากยิ่งสภาวะปัจจุบันขนาดนี้ครับบางคน ลมหายใจเหลือน้อยลงเต็มทีลมหายใจในแง่ของธุรกิจผมหมายถึงเรื่อง cash flow เนาะเหลือน้อยลงเต็มทีแล้วต้องตัดสินใจโดยเร็วอย่างเงี้ยมันก็ยากลำบากเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ อ่ะก็มาถึงตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย ตัว L ตัวสุดท้ายของคำว่า ideal คือการ look back look back คือการมองกลับมองกลับ มองกลับไปอะไรมองกลับไปในสิ่งที่เรา action ไปแล้วว่ามันมีอะไรที่ เราทำแล้วมัน work บ้างแล้วเราทำได้ดีบ้างแล้วมันมีอะไรที่เราจะต้องพัฒนาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องวิเคราะห์กลับเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าหลายๆครั้งเราเองทำไปแล้วเราลืมกลับมาวิเคราะห์ผมว่าเรื่องนี้ มันแน่นอนแหละพอเราลองทำอะไรใหม่ๆมันไม่มีทางที่จะ หรือว่ามันอาจจะมีทางก็ได้นะแต่ว่ามันมีโอกาสน้อยแล้วกันว่าทำครั้งเดียวแล้วมันจะโป๊เชะแล้วมันจะดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือมันเหมือนกับการที่เรายิงธนูครับไปที่เป้าครับยิงธนูไปที่เป้าครั้งแรกมันอาจไปยิงติดที่ขอบด้านขวาครั้งที่สองเรายิงอีกทีมันอาจจะยิงไปติดกรอบด้านซ้าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการ adjust อยู่ตลอดเวลาครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันจะเข้าใกล้ศูนย์กลางเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและในวันหนึ่งมันจะฮิตเข้าไปที่ target เป้าหมายตรงกลางของมันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมในการที่จะกลับมาวิเคราะห์จะกลับมาดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปมันต้องมีการปรับจูนตรงไหนเพื่อทำให้มันดีขึ้นในทุกๆครั้ง ผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ใช่ว่าผมเก่งผมเองก็มีการปรับจูนพัฒนาอยู่ตลอดเวลาที่ผมออกมาไลฟ์บ่อยๆที่ผมออกมาอัดวิดีโอทำพอดแคสต์บ่อยๆก็คือการพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับจูนของตัวเองผมเองยังเคยกลับไปดูเทปแรกที่ผมเคยอัดเลยโอ้โหมันเก่งมากมันเหงื่อออกมันคิดเยอะแต่พอเราเริ่มทำบ่อยๆนะครับมันก็จะเกิดการ flow แล้วมันก็เกิดการว่าเอ้ยทำอย่างนี้แล้วดีทำอย่างนี้แล้วดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการจัดการปัญหานะครับทำให้ทุกอย่างเป็นระบบเนาะ สุดท้ายท้ายสุดครับ ผมอยากจะบอกว่า ทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้สำเร็จภายในวันเดียวกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าเราเองมีการฝึกฝนมีกระบวนการมีขั้นตอนที่ทำอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วแล้วก็ทำแบบบ่อยๆเนาะ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนจะสามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาทุกปัญหาไปได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆเจ้าของกิจการทุกคนพี่ๆหัวหน้าทีมทุกคนนะครับที่ฟังผมมาจนถึงวันนี้หวังว่าเนื้อหาวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะว่าเราจะมีขั้นตอนยังไงในการจัดการปัญหานะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการนะครับแคลโลคอมเพล็กนะครับกับคอดี้คอฟฟี่พลัสนะครับก็สนับสนุนรายการเรานะครับก็ขอขอบคุณจากใจนะครับก็สุดท้ายได้สุดก็อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจกับธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ ณัฐรังสีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ ข่าวดีครับตอนนี้ทาง businessbreakthru ได้เขียนหนังสือ Just Change แค่เปลี่ยนธุรกิจก็ติดปีกผมและทีมที่ปรึกษาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์เจ็บๆกว่า 500 SME หนังสือที่มาจากเรื่องจริงของธุรกิจแบบเจ็บจริงไม่มีตัวแสดงแทนเพื่อให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องเจ็บจริงอีกต่อไปสามารถหาซื้อได้แล้วที่ C1 Book ร้านนายอินและร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทย
This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.